ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็
บิน
มาทำคลิป
PG
แนะนำมือใหม่สำหรับการซ่อมสูบนะครับเมื่อวานผมทำการบำรุงรักษาดูแลสูบไปวันนี้ผมทำเกี่ยวกับการซ่อมสูบนะครับมีคนถามมา
P เปล่า G
ขั้นแรกเลยนะครับสูบมันจะแถมพวก O-ring อะไรมาให้นะครับอย่างแรกนะมันจะแถมพวก O-ring มาอย่าตกใจนะครับว่าทำไมมันเยอะเอาไปใส่ตรงไหนคือมันเป็นชุดซ่อมนะครับ
ชื่ออะไรนะ
ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปแล้วแล้วมันหมดนะครับมันมีขายนะครับเป็นชุดอย่างนี้ชุดละ 200-300 บาทครับพ่อค้า
ก็
ในกลุ่มเราก็มีคนขายหลายท่านนะครับอันนี้ผมซื้อมาจากร้านท่านเวฟนะครับ
ก็ชอบไปเจอก็แล้ว
ขั้นแรกเลยนะครับก็เหมือนการถอดสูบทั่วไปนะครับอย่างแรกเราแกะอันนี้คือผมแกะให้มันคร่าวๆก่อนจะได้ทำคลิปไม่นานนะครับ ขั้นแรกเราก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเหมือนที่เมื่อวานคลิปเมื่อวานนะครับผมทำวิธีการดูแลสูบไปนะครับแต่อันนี้จะเป็นซ่อมเปลี่ยน O-ring พวกนี้ แกะนะครับถอดสลักนะครับ
2161
ถอดสลักออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นระวังลูกบอลนะครับข้างในนี้มีลูกบอลนะครับ
PG 2168
นี่นะครับลูกบอล
W
นี่สลักนะครับ
บินวันที่19
แล้วก็ต่อไปนะครับ
พฤษภา
ใช้ตัว
7 โมงเช้า
นี้เหมือนเดิมนะครับ แกะตรงนี้ออกนะครับ อันนี้ผมแกะให้มันหลวมไปแล้วนะครับ
ชื่อ แสง ชื่อคือแซ่จางอัญมณีสุริ
ปกติตัวนี้มันจะติดกันอย่างนี้นะครับเบ้านี้นะครับมันจะติดอย่างนี้เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ
แสงจาง S A
แกะออกเหมือนกันนะครับแกะไอ้ บล็อกดำๆนี้ออกนะครับถอดออกมาอย่างนี้เลย มันจะเหลือแต่แท่งนี้นะครับ
อัญมณีแต่ U
เหลือแต่แท่งนี้ ขั้นต่อไป
Y A
ในตัวนี้นะครับมันจะมีเหลี่ยมด้านนี้นะจะเป็นครึ่งวงกลมนะครับเรามาจับตรงนี้จะมีร่องนะครับจับนะครับ
แต่
ด้านนี้ก็ใช้คีมล็อกหมุนนะครับจับไว้เหมือนกันแล้วก็หมุนนะครับ
สุริพรแต่
หมุนออกจากกันนะครับ
พัฒนาอะไรนั่นน่ะ
หมุนให้ออกจากกันนะครับ
สองคนนะแสง
มันจะออกมาอย่างนี้นะครับ
เที่ยวสอง
ข้างในจะเป็นเกลียวนะครับระวังนะครับระวังเกลียวพังนะครับเวลาใส่ก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็เราก็ถอดด้านนี้ออกมานะครับ นี่นะครับ
แต่ก็
ตัวนี้คือแกนสูบมันนะครับ
ไล่เราก็
ไออาการที่บางคนถามว่าเวลาดึง
ตั้งแต่
ไม่ขึ้นนะครับมันฝืดมันเกิดจากไอตัวนี้ครับ
คนละ
มันเริ่มสึกหรอนะครับอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไปแต่ผมถอดให้ดูวิธีคร่าวๆนะครับ คือมันจะมีสลักล็อกนะครับเอาคีมปลายแหลมหนีบออกตัวนี้จะหลุดออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนไอชุด3ตัวนี้นะครับเป็นซุปเปอร์ลีน2ตัวขาวๆนี่ครับแล้วก็ลูกยางตัวสีเขียวข้างในนี้
แต่น้ำหนักแต่ก็จะ
มันจะมีแถมมานะครับชุดของมัน เปลี่ยนเสร็จใส่เข้าไปล็อกสลักเหมือนเดิมนะครับ
ก้างอ
ส่วน
อยู่
ตอนถอดนะครับระวังนะครับอันนี้ผมเพิ่งทำหกไปนะครับน้ำนะดูสังเกตน้ำนะครับมันจะมีน้ำหล่อเย็นอยู่ข้างในนี้นะครับ ตอนที่เราถอดไอ้บล็อกนี้นะครับที่ใช้ไอ้ตัวนั้น ถอดนี่ครับ มันจะมีน้ำหล่อเย็นอยู่ข้างในนะครับระวังน้ำหกนะครับ หกก็ไม่เป็นไรเราซื้อมาใส่ได้หรือว่าเติมน้ำธรรมดาก็ได้นะครับแต่น้ำหล่อเย็นมันจะมีประสิทธิภาพกว่าคือในการที่ มันจะช่วยให้ จุดเขาเรียกว่าอะไรจุดเผาไหม้มันจะต่ำกว่านะครับทำให้ร้อนช้ากว่าน้ำธรรมดาแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำหล่อเย็นใช้น้ำธรรมดาก็ได้แล้วก็ บางคนถามว่าทำความสะอาดสูบไปแล้วแล้วทำไมเวลาสูบยังมีคราบดำๆนะครับมันเกิดจากแกนข้างในนี้นะครับเอา วิธีผมคือหาพวกทิชชู่อะไรนะครับปั้นๆให้พอดีรู้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาสลักตัวนี้เลยนะครับ ใส่ยัดเข้าไปเหมือนปืนแก๊ปนะครับ มา แล้วก็ดันกลับด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ดันออกนี่ครับดูอันนี้เมื่อกี้ผมทำไป 3-4 รอบแล้วยังดำอยู่นะครับนี่ครับ อันนี้คือเมื่อกี้ผมทำไปแล้ว นี่นะครับแค่นี้นะครับทำความสะอาดให้มันสะอาดนะครับแล้วก็ สังเกตด้านนี้นะครับจะมีจุกปิดนะครับ ใช้เล็บหรือว่าใช้ ไขควงแบนตัวเล็กๆก็ครับแกะออกนะครับมันมี2ชั้นนะครับอันนี้ชั้นแรกแกะออกมาก่อนนะครับเหลือชั้นข้างในนะครับ
แต่พวกได้
ทำไวหน่อยเพื่อคลิปจะสั้นลงนะครับ
จะพูด
จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ2ตัวนะครับส่วนข้างในนี้จะมีโอลิงสีเขียวอีกตัวหนึ่งนะครับ
เออ
ถอดมาเปลี่ยนด้วยเหมือนกันถ้าเกิดมันเสื่อมนะครับลองถอดมาเช็คดูก่อนนะครับว่ามันเสื่อมมันอะไรหรือเปล่า
แต่ แต่คือว่า
แกะก็คือหาอะไรงัดออกมาได้เลยนะครับ
โน้ไอ้รู้อยู่
อย่างนี้นะครับโอลิงตัวอย่างนี้นะครับ
เครื่องบินตัวอัญมณีอัลโท
ถ้าเกิดมันเสื่อมเนี่ยมันจะแข็งๆนะครับเวลาเราสูบแล้วมันจะไม่ยืดหยุ่น
อยู่ 9 ขึ้นเครื่อง7
เวลาเราหยอดพวกน้ำมันจักรหรือน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันอะไรที่มันกัดโอลิงนะครับมันจะกัดพวกโอลิงนี้นะครับทำให้มันแข็งตัวนะครับเวลาสูบมันจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นระวังนะครับการหล่อลื่นต้องใช้น้ำมันจักรหรือว่า ต้องใช้น้ำมันสูบของมันโดยเฉพาะนะครับหรือไม่ก็เป็นพวกจาระบีขาวนะครับมันจะไม่กัดโอลิงนะครับ
ทำการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
เที่ยวบินคือลงจากกรุงเทพลงจากเชียงใหม่ แต่กูติดต่อเจ้าต่อ ไทยสมายกูติดต่อเจ้าการบินไทยแต่พวกฮาตา
ใส่ให้แน่นนะครับ แล้วก็
จะได้กระเป๋าตัวละหนึ่งใบ
ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมตัวนี้เป็นล็อก2ชั้นนะครับ
20 กิโลเท่านั้น คือมดจอหกก้ามหอ เจ้าไรอีโลอยู่เข้าเครื่อง
นี่นะครับ
น้ำหนักไม่เกิน10 กิโล
ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับมันจะถอดตัวแกนข้างในนี้หมดแต่ว่ามันต้องใช้ครีมล็อกจับนะครับผมถอดไม่ได้ก็เลยไม่เป็นไรแต่ข้างในนี้มันไม่มีโอลิงนะครับสังเกตโอลิงจะมีตรงนี้อีกเส้น
น้ำหนักไม่ถึง 20 โล
เช็ดให้ดีนะครับเช็คให้หมดถ้าโอลิงเสื่อมเปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าไม่เสื่อมก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อเป็นการประหยัดโอลิงนะครับแต่ถ้า อยากให้ชัวร์แน่นอน 100% เปลี่ยนยกชุดเลยครับ
กรุงเทพ
สังเกตตัวนี้จะมี2ตัวนะครับเช็คดูเหมือนกันเปลี่ยนดูเหมือนกัน แล้วก็ตัวแกนข้างในนี้นะครับ
กับเอาไปตัวไป
มันจะมีโอลิง2ชั้น2ตัวข้างในนะครับชั้นนอก1ตัวแล้วก็ชั้นข้างในสุดอีกตัวหนึ่งนะครับมี2ตัวเหมือนกันเปลี่ยนให้ดีถอดออกมาใช้อะไรงัดๆออกมาได้หมดนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดมันให้ดีนะครับ
แต่ส่วน
หาอะไรปั้นๆหรือว่าใช้คัตเตอร์บัตก็ได้นะครับคัตเตอร์บัตแทงๆแหย่ๆเข้าไป
ทั่วไปเป็นโมโน
เช็ดให้ดีนะครับ O-ring มี2ตัวตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับสังเกตให้ดีเปลี่ยนให้หมดแล้วก็ตรงหน้านี้นะครับ ด้านหน้านี้จะมีอีกตัวไอตัวที่เช็คบาร์เมื่อวานนั่นแหละครับ แล้วก็เปลี่ยน O-ring ข้างในนี้ก็มี O-ring ตัวหนึ่งคลิปเมื่อวานที่ผมสอนวิธีการดูแลรักษาสูบนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีถอดให้ดีระวังสปริงตกนะครับข้างในมีสปริง นี่นะครับ แกะออกมาปุ๊บนี่ครับ เมื่อวานผมเพิ่งเช็ดไปนะครับมีคราบอีกแล้ว มาจากไหนก็มาจากข้างในแกนสูบนี่ครับที่ผมบอกว่ามันเราหยอดน้ำมันเข้าไปแล้วก็พวกขี้ฝุ่นอะไรพวกนี้มันจะไปเกาะกันกลายเป็นคราบดำๆพวกนี้นะครับ ถอดให้ดีจำให้ดีนะครับเนี่ยมีสปริง ดูเนี่ยเมื่อวานผมเพิ่ง ทำความสะอาดไปนะครับเลอะอีกแล้วนะครับ เนี่ยดู เมื่อวานผมเพิ่งถอดไปนะครับดูสูบแค่ครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะมี O-ring อีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าวตก ชิบหายแล้วครับ
แจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำแล้วเนอะ
มันจะมี O-ring เขียวๆตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยน O-ring เดี๋ยวสักครู่ O-ring ตกหาย
หน้าตาเป็นยังไง
ตกหายไปไหนเอ่ย
หน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเหมือนมึงไง ช่างมันนะครับ ผมประกอบให้คร่าวๆก่อน O-ring สีเขียวถ้ามีก็เปลี่ยนอีกนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไป ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมดำนะครับ ขนาดผมเพิ่ง ทำความสะอาดไปเมื่อวานสังเกต O-ring ก็เดือดตกหายเนี่ยครับปัญหามันคือไม่ละเอียดก็ตกเนี่ยครับ
บอกหนูดีหนูจะได้ช่วยหา
นี่นะครับเนี่ยแล้วก็ ใส่ O-ring กลับเข้าไปนะครับแล้วก็เอาด้าน O-ring ใส่นี่นะครับ เอาสปริงใส่ แค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมใส่คร่าวๆก่อน แล้วก็พวกนี้เช็ดทำความสะอาดดี ตัวนี้ก็มี O-ring นะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับข้างในนี้ก็ไม่มีละ นี่ก็คร่าวๆถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เสร็จนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยน O-ring ใหม่เนี่ยมันจะฝืดนะครับมันจะฝืดๆหน่อย ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นปกติของ ใหม่ครับ
เออก็ใช่ไหมแต่เสียแต่ไรอีลูอ๋อ เออแล้วก็น่าจะ เราทางที่มีการเขารู้ตัวไทยเต้ต้นเติมมา ไปเลยมาที่มีการเขารู้แต่และอ้อลูมาและอ้อลูกับลังมาลูกับลังก็อ้อลูตัวเทแต่มา
เนี่ยครับเนี่ยหลุดพอดีเลยอ่ะ พอดีเลยครับ
ลูตัวเทแต่ละอ้อลูมาแต่
ดูนะครับแกนข้างในมันจะมี O-ring ข้างในนี่อีกตัวนะครับ เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับดูแกนข้างในมันนะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ นี่เช็ดให้ดี นี่ครับน้ำหล่อเย็นมันจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ทำความสะอาดได้ก็ทำความสะอาดภายในตัวเลยครับอย่าทิชชู่เช็ดเช็ดเช็ด นี่ครับ แกนนี้เปลี่ยนโอลิงอะไรเรียบร้อยใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ดึงขึ้นมาหน่อยมันจะฝืดหน่อยนะครับผมถอดใหม่ ยังไม่เข้าล็อกเท่าไหร่ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปครับถามว่าน้ำหล่อเย็นมันใส่ยังไงหนึ่งครับ เอา ใส่ด้านนี้ดีกว่าง่ายดีนะครับ
Lu
ใส่เข้าไปด้านนี้เหมือนเดิมก่อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำหล่อเย็นเข้าไปเลยนะครับเติมให้ประมาณ 70-80% นะครับหรือว่าเต็มเลยก็ได้แล้วแต่เราใส่น้ำเข้าไปกะประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้
กิโล
ซุกเข้าเลยนะครับ
หนึ่งลูเล็ก
ซุกเข้าด้านในจะเป็นเกลียวนะครับค่อยๆหมุนนะครับระวังปีนเกลียวเกลียวพังนะครับ
อ๋อ
นี่ครับค่อยๆหมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ
ทิ้งเนอะแต่ทิ้ง ลูหูเครื่องบินมาซื้อกู้ยัง
นี่ครับ ผมยังไม่ได้เติมน้ำนะครับอันนี้ผมทำวิธีคร่าวๆก่อน เราเติมไปก่อนนะครับแล้วก็หมุนอย่างนี้เป็นอันจบนะครับขันให้แน่นใช้ตัวนี้เหมือนเดิม
ประมาณอ๋อทิ้งแต่เจ๊ซื้อน่ะ
เอาด้ามจับขันให้อัดให้พอตึงมือไม่ต้องแน่นมากนะครับตึงมือข้างหน้าเราจะได้ถอดง่ายๆแล้วก็ ประกอบขั้นต่อไปก็ใส่ตัวนี้กลับเข้ามาเลยนะครับ
กิโล
นี่ครับแล้วก็หมุนเลย
อ๋อ
หมุนเอาขันให้พอตึงมือนะครับจากนั้นก็เสียบไปเลย
ถ้าอย่างก็
ข้างในนี่จะมีโอลิงเหมือนกันเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับ
อีลูเนี่ย
แค่นี้ครับแล้วก็
ผู้ชายเนาะแต่
ลูกบอล
ชายแต่งานลูกกับเขา
ใส่ เข้าไป
จับก่อนยอยอีลูโยเก่ากิโล
สลักล็อก
มาขนมมาปกติแต่อีลูหนึ่งเก่าไปกิโล
หาร่องมันหาไม่เจอร่องอยู่ไหน
เต้าแต่เดี๋ยวคือลูกยงในหนูเดี๋ยวคือลูกจะหนูแล้ว
ร่องรูอยู่ไหนรูร่องนี่ครับเจอแล้ว นี่นะครับใส่เข้าไป กดลงขัน ก่อนขันหยอดน้ำมันสูบก่อนนะครับ
เออ
หยอดน้ำมันสูบลงไปสัก 4-5 หยดนะครับโอเคแล้วก็ แค่นี้ครับเป็นการใช้ได้ครับเป็นการเปลี่ยนสูบแบบ ละเอียดเลยนะครับอันนี้คือถอดออกมาได้ทุกชิ้นเลยแค่นั้นเราก็ลองสูบครับ โอเคนะครับ จบแค่นี้ครับ